สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีเปียอาข่าก็ ตอนนี้ก็ตอนค่ำประมาณ 8 โมงครึ่งเนาะ แล้วก็เปียพาทุกคนมาไต่โตกวางน้อยเด้อทุกคนเนาะ <laughs> เว้าหยอก เว้าหยอก มื้อนี้เปียมาไต่ตุ๊จีเนาะ แต่ว่าบ่แม่นตุ๊จีอยู่ในขี้ควายเด้อทุกคนเนาะ มันอยู่ในต้นไม้เนาะทุกคน ในทางหลังเปียเนาะ น้องชายเพิ่นกำลังไต่อยู่ <laughs> เป็นแนวใดเปียสิพาทุกคนไปเบิ่งพร้อมกันเลย บ่ ยังมีบ่
หมดแล้วตอนนี้นะ
ตอนนี้หมดแล้ววะ เบิ่งอยู่กล้องดู
เก็บใส่แล้วเด้อนี่ เอา
โอ้ป้า นี่หาโกไต่เมื่อกี้นี่น่ะ ทุกคนเนาะ แม่โตนี้เนาะ ได้หลายเติบเลย หาโกไต่เมื่อกี้นี่ต้นเดียวนี่ซื่อๆ เนาะ ตอนนี้หาโกมาฮอดอยู่สวนเนาะ อยู่แคมบ้านเนาะ อยู่สวน
โตจะนี่เด้อ
<laughs> น้องชายเพิ่นว่าโตจะนี่เด้อ <laughs> โอเคเนาะ เป็นแนวใดเฮาไปไต่นำกันเลยเด้อทุกคน อันนี้ย่างแล้วก็บ่เอา ไปเอาอยู่บ่อนสบาย ทุกคนเนาะ แมงตัวนี้ก็แบบเลือกประเภทต้นไม้หั้นน่ะ ต้นไม้แบบต้นไม้จะใบอ่อนๆ แล้วก็กินมันรสชาติหวานๆ หน่อยหนึ่งหั้นน่ะ แล้วก็ต้นไม้ตัวนี้ก็ภาษาอาข่าเอิ้นว่าซังโบโบหาเนาะ ตัวนี้โคตรหลายเลยทุกคนเนาะ นี่ อันนี้ยังจับอยู่เนาะ <laughs> ตัวนี้แน่ทุกคน แล้วก็ตัวนี้แน่เนาะ มันตำๆ ซื่อๆ มันกินแนวนี้อยู่หั้นน่ะ โอ้ย โคตรหลายเลย แล้วก็อยู่เทิงหั้นทุกคนเห็นบ่เนาะ โอ้ย แดงเลยทุกคน <laughs> มันเยอะมาก ว้าว ทุกคน ว้าว <laughs> โอ้ ทางนี้เต็มเลย <laughs> โอ้ย my god โอ้ย หลายแท้หลายว่า <laughs> เบิ่งแม่อยู่เทิงนี่แฮงไห้นะ นี่ๆๆ อยู่เทิงบ่ฮู้ว่าอยู่กล้องเห็นบ่ นี่ อันนี้กำลังกินอยู่เนาะ โอเค ต่อไปเปียก็จิเริ่มจับแล้วเนาะ ที่เปียมาก็อุปกรณ์ก็มีถุง แล้วก็มีกระป๋องอันนึงเนาะ แล้วก็ถุงแท้น้องชายเป็นผู้พายเนาะ เปียก็เอากระป๋องตัวนี้ แล้วก็ไฟฉายเนาะทุกคน <laughs> โอเค เปียเริ่มจับแล้วเนาะ ตอนนี้ก็แบบมีหลายหั้นน่ะ แต่ว่าอยู่สูงหั้นเฮาจับบ่ได้ ก็มีแต่ว่าสั่นต้นไม้แล้วก็มันลงมาเองเนาะทุกคน ลงมาอยู่ดินแล้วก็เก็บเอาเนาะ โอ้ มันตกแล้ว ทุกคนเนาะในเวลาเฮาจิสร้างต้นไม้ตัวนี้หั่นน่ะจิสร้างให้มันต้องใส่แฮงเด้อทุกคนเนาะต้องใส่แฮงเกิดเลยเอาแฮงพ่อแม่มาช่วยก็แฮงดีเนาะพ่อแม่อยู่เฮือนแต่บ่เป็นหยังเฮาช่วยต้องสร้างให้มันแห้งๆแล้วก็ แมงมันจึงตกเนาะคันบ่ซั้นนี่มันก็อยู่เบาหั่นน่ะดีดีทุกคนเฮาซันมันบ่ลงเฮายัวเบิ่งแล้วก็ยังจับแน่นคือเก่าหั่นน่ะฉะนั้นเปียก็ต้องสั่งแฮงๆ
มอคือเจ้านี่
โอ้ ว้าว
โอ้ตกลายสุด ตกลายต้นลาย
โอ้หลายจังนะ ว้าว
โอ้คือหัวสิ
โอ้ my god
โคตรไหลเลย
เลี้ยว บาดท้องก็ได้ยิ่งอยู่
เก็บใจเก็บใจ
โอ้โอ้โอ้
โคตรเลย เอ้ย
หลายเลย โอ้ โอ้ เขาซานต้นไม้แล้วก็มันลงมาเนาะ โอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆ
เดี๋ยวไป
ดีใจดีใจบ่เคยมาจักเทื่อแล้วว่ะ ถ้ากันมาแล้วก็ได้เห็นแบบหลายๆตัวหั่นน่ะ
โอ้ตกลายชุดเอาบ่
มาเอาอยู่ ป๊าด
คือใบไม้มันแน่ปีกมัน
แม่นโอ้ มันสองโตสองโตเลยเนี่ย
เขาสีใบแก้มมัน
โอ้
เบิ่งบ่เห็นเลย
โอ้โอ้โอ้ สีเป็นแนวนี้ บ่เบิ่งดีๆเดี๋ยวบ่เห็นได้อ่ะพังเอ้ย
ปลาเฮาดีเด้อ ปลาเฮากันเรื่อย
<laughs> เอาพันธุ์ผมได้ไกลตรงนั้น
วันสุดใจ
อยู่ที่นี่ตกมาหลาย
บนไหลก็ธรรมดาไป
ขึ้นที่ไปนี่ เอาผ้าเจ๊กระถาหน้าเจ๊เงียนก็
ตัวมั่วๆเนาะ โอ้
ตกมาแนวไหนเราก็อยู่นะ
โอ้คือเอเชียเหยียบตายเลย เข้ามาติดตามให้เด้อ ซอมมีเปียอาคาเกิลเนาะ
โอ้ มันใหญ่แท้โอ้สอง
ตะลาปาปะดอ
โอ้
ตัวนี่
ไปเลย
ใหญ่
ตะลาปาปะลา
มันใหญ่แท้เนาะ
โอ้ ใหญ่วะใหญ่
อะโบลืดออกก็อย่าแท้ๆเรา บ่มีเนาะต้นนี้
ทุกคนเนาะตอนนี้ก็ดึกพอสมควรแล้วเนาะ11โมงยังแล้วเปียมา8โมงครึ่งเนาะแต่ว่าแบบยังลกๆลองๆทัวร์สวนซาเปียอยู่เนาะแต่ก็ได้หลายเติมเนาะทุกคนเดี๋ยวเปียสิพาทุกคนให้เบิ่งเด้อ ว้าว อันนี้อยู่ในถุงเนาะเพราะว่ากระป๋องมันเต็มแล้วทุกคน เยอะจริงๆเด้อเนาะ หลายแฮงทุกคนเนาะอุ้ยอุ้ยอุ้ย แล้วก็
ได้แล้ว
เอาผ้าลองไขกระป๋องให้ทุกคนเบิ่งเลย
เอาไปนอน
ได้เท่าไหร่
ได้หลายเด้อทุกคน
นี่ <laughs> อันนี้ก็เต็มเลยกระป๋องเนาะนี่กระป๋องก็ใหญ่เติบทุกคนเนาะ
เต็มกระป๋องเลย
ว้าวมีตัวใหญ่ตัวน้อยแล้วก็มีหลายสีเนาะมีสีแดงเหลืองแล้วก็มีสีดำเนาะโอ้บินแล้ว <laughs> ดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจ <laughs> อาลี ดีใจบ่
ดีใจ
<laughs>
ได้หลายเนาะมื้อนี้นะ
โอเคทุกคนนะต่อไปเปียกับน้องไซกับจีไปบ้านแล้วเนาะจีไปนอนแล้ว <laughs> มีแต่ว่าเจอกันมื้ออื่นเช้าเด้อ
เขาว่า <laughs> เขาว่าหาเช้ากินค่ำ หาค่ำกินเช้า <laughs> หาเช้ากินค่ำเด้อทุกคน
<laughs> หาเช้ากินค่ำว่าซั่นหาค่ำกินเช้าโอ้มื้ออื่นเช้าเด้
<laughs> แต่แม่งเขาว่าเนาะหาเช้ากินค่ำ
หาแรงกินค่ำโอ้บ่แม่นหาเช้ากินแลงหาแลงกินค่ำนี่เขาว่านะ
หาค่ำกินเช้าเด้อ
อาลีมาไว้เออ สบายดีตอนเช้าทุกคนเนาะมื้อนี้
啊，
เฮาจิมาใจ
他们啥了嘞？啊，从里给错了。
ตุ๊จีนตุ๊จี <laughs> ตุ๊จีเนาะทุกคนบ่แม่นตุ๊จีนเนอะ <laughs> ใจตุ๊จีเนาะ
我觉得兄弟我啥个什么我老太婆个啥不婆个错的去，
ก็คือว่า เอาอันน่ะ
那那个我别别的，
เอาปีตัวนี้ออกเนาะทุกคนแล้วก็
啊你我跑
ตัวปีอ่อนนี่เนาะ
苦来跑来，
ตัวปีอ่อนนี่นะเฮาจิจงไว้เนาะ
苦来跑下一忙，嘛好嘞，嘛还要弟弟还没得。
เฮาใจแบบนี้เนาะตอนนี้อีเมใจได้ครึ่งนึงแล้วทุกคนนะแต่ว่าบ่เป็นหยังนี่ทุกคนเนาะเมื่อคืนนี้ที่เปียได้มาก็ซัมนี่เนาะ ว้าวโอ้
啊，没胡关键<laughs>
ไอเติมทุกคนกินเต็มแองเลยนี่เนาะแองใหญ่ๆ
哎呀，多家几多家，几个啥家家，伢啥我真的少有的，我叫我来嘛。
โอเคตอนนี้อีเมก็ใจแล้วก็เปียจิสวยใจอีเมแล้วก็จิครัวกินเนาะ
那多那地面都那两俺的，俺们那些在家。
เวลาเฮาใจแล้วก็มาติดอยู่มือเนาะดำๆเพราะว่าตัวนี้มัน
嘿，啊，今天路在路在没有？
มีขี้ไหลเนาะทุกคน
路咋弄啊？啊，今天路咋
เพราะว่า
啊那，
学那路嘛？
说那路那就红。
<laughs> มันอันน่ะกินใบไม้หั่นน่ะแล้วก็ขี้ตลอดเวลาแต่ว่าส่วนนี้มันก็ตุยเนาะมัน
啊，光啊！
嘿，
แม่นยำท้องใหญ่ใหญ่คือจะท้องไม่รู้นะ
哎，对我记啊，我记啊，
阿爸那样做的啦，
弟弟不是就。
阿爸说。
เอาไปไม่รู้ไหนเด็ ตุ๊ดจีตัวนี้บ่แม่นตุ๊ดจีจะอยู่ขี้ควายเด้อทุกคนเนาะแต่ว่าเฮาเบิ่งลักษณะแนวนี้มันก็ อยากคล้ายๆคือกันเนาะแบบว่า ตัวใหญ่มันก็คือตัวนั้นแท้ๆเลยแต่ว่าตัวนั้นเป็นสีดำเนาะแต่ตัวนี้อย่าออกสี สีเหลืองสีเหลืองแดงน้อยนึงเนาะสีส้มเนาะแล้วก็บางตัวก็อย่าออกสีขี้ดินเนาะแต่ว่าตัวนั้นเป็นสีดำแท้ๆเลยเนาะ ตุ๊จี ขี้ควายนี่กินขี้ควายเด้อทุกคนเนาะอยู่ในขี้ควายหั่นน่ะมันมีดินถมออกมาหั่นน่ะหลังจากเฮาไปขุดแล้วก็เปียกก็อยู่บ้านแท้บ่เคยไปขุดเนาะแต่ว่าตอนเรียนอยู่เมืองก็เคยไปขุดนำหมู่เนาะตอนนั้นแท้เฮามีดินถมออกมาแล้วก็เฮาเอาขี้ควายออกแล้วก็ขุดเนาะแต่ว่าตัวนั้นก็กินคือกัน แต่ตู้จีนชนิดนี้เนาะมันกินแต่เฉพาะใบไม้เท่านั้นเนาะมันบ่กินอย่างแนวแบบอวยๆหั่นน่ะ ที่มาของตัวนี้ก็คือว่าตอนทำอิฐเนาะตอนทำอิฐก็อยู่ในดินเนาะอยู่ในดินหั่น มันเป็นตัวด้วงหรือว่าเป็นหนอนเนาะแล้วก็ มันเป็นระยะเวลาประมาณเดือนนึงเนาะ มันปรับตัวหั่นน่ะปรับตัวหั่นไกลทำอิฐก็เป็นตัวด้วนแต่ว่าอยู่ไปโดนๆแล้วก็มันมีตีนมีมือออกมาหั่นน่ะแต่ว่ายังอ่อนๆเนาะเป็นอย่างจังเปียคือว่าฮู้ตัวนี้เนาะเนื่องจากว่าเวลาเปียมักไปขุดนอหรือว่าเสียหญ้าเป็นอย่างนี้มาเจอตัวนี้เนาะเวลาตัวเราอ่อนเราก็บ่สั่งออกมาเทื่อหั่นน่ะอยู่ในดิน แต่ว่าหลังจากมัน ปรับตัวกลายเป็นตัวนี้แล้วก็
啊好，要买一个。
อยู่โดนๆแล้วก็มันแข็งหั่นน่ะ แล้วตอนค่ำมาเนี่ยมานี่เริ่มออกมาซอกกินอาหารตัวนี้ ตอนค่ำของเฮานี่เป็นตอนสวยของตุ๊จีนเนาะตุ๊จี <laughs> ตุ๊จี <laughs> ตุ๊จีเนาะเพราะว่าตอนค่ำนี่มันมักกินอาหารกินใบไม้หั่นน่ะมันเห็นตาดีดีเนาะเวลาเฮาตายก็เป็นแสงสีเลยตัวนี้เนาะแบบอ๋อสีเหลืองหั่นน่ะ แต่ว่า พักตอนสวยเฮาเลยว่ามันอยู่ในดินเนาะมันนอนพักผ่อนตอนค่ำมาแล้วซอกกินอาหารเนาะตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็มี บ่แม่นแต่ตั้งสีเด้อทุกคนเนาะตัวนี้ก็มีตัวผู้ตัวแม่เนาะ อันใดแม่นตัวแม่แล้วก็ยาสั้นหน่อยนึงขนาดตัวมุนๆเนาะแล้วก็ตัวผู้นี่แบบ จะยาวหั่นน่ะจะยาวเนาะตัวแม่นี่สั้นๆแบบนี้เนาะทุกคน อันนี้เปียคิดว่าต้องแม่นตัวผู้กับตัวแม่เนาะแล้วก็เวลาเราไปตายก็ มันมีเป็นคู่เป็นคู่ค่ะเนาะทุกคน <laughs> เวลาล้างนี่เราเอาน้ำร้อนนี่มันสะอาดกว่านะเวลา มีขี้เนาะมีอย่างเรามันสกปรกขนาด มันออกมาง่ายเนาะบ่คือน้ำเย็น ฉะนั้นมื้อนี้เปียก็เลือดเอาน้ำร้อนเนาะแล้วก็มาลวก มาล้างเนาะ ฮ้อนหลายแล้วทุกคน เอาน้ำร้อนเทื่อนึงแล้วก็เอาน้ำเย็นเนาะเทื่อที่สองก็เอาน้ำเย็นเลย อันนี้น้ำที่สองแล้วเนาะทุกคน ล้างล้างจนกว่าน้ำใสๆเนาะน้ำอยู่เองนี่ใสๆแล้วก็จังพอเนาะ ใส่น้ำมันหลายหน่อยนึงเนาะเวลาเราจืนคันซั้นนี่แมงจะบ่เพาะเนาะ หลังจากเราทอดเครื่องหอมแล้วเราก็ต้องเอาแมงตัวนี้ลงเนาะแต่ว่าเครื่องหอมนี่หลังจากเราทอดแล้วเราเอาออกเลยคันบ่ซั้นนี่จิไหม้เนาะเช่นว่าหัวสิไคมะเผ็ดนี่ไหม้ไวเนาะฉะนั้นเอาออกแล้วก็ทอดเลย ว้าว ตอนนี้ความหอมมันมาแล้ว ทุกคนนะความหอมนี่นะมาเตะดังเปียแล้วเนาะอยากกินข้าวแล้วทุกคนหอมมากเลย นี่เริ่มกินได้แล้วเนาะแต่ว่าก่อนจะกินเราก็ต้องใส่เกลือ ใส่เป็นนัวลงไปหน่อยนึงเนาะ เราใส่ก่อนแล้วก็มันมาติดหม้อเนาะทุกคนฉะนั้นเวลาหม้อจิป่นเราก็จังเอาใส่เลย
人绑就是啊，你看不行。哦，
โอเค ตอนนี้ก็แล้วแล้วเรียบร้อยเนาะต่อจากนี้เราก็รับประทานได้เลยทุกคนเนาะ
<laughs> 开始啊！ <laughs> 再不来， <laughs> 再不来。
แซ่บหลายเต้ ว้าว อาหารเช้าของเราแล้วแล้วทุกคนเนาะ ต่อไปเปียจะกินกับข้าวเนาะ บางคนก็บ่มักกินกับข้าวก็กินลิ้นก็ได้ หรือว่ากินแกมเหล้าก็ได้เด้อเนาะ แต่ว่าเปียนี่มักกินกับข้าวเนาะ ก็เลยว่าเอาข้าวมาพร้อมเลยทุกคน
哦，这个做法就跟
มันกรอบดีเนาะ แล้วก็มันหอมหอมทุกคน
<laughs> 再不来。嗯，可以了，
กินมา
嗯，可以了。
โอเคทุกคนตอนนี้เปียก็กินข้าวแล้วแล้วเฮียบห้อยเนาะต่อไปเปียก็เกียมเครื่องจิออกไปเวียกแล้วเนาะคลิปนี้เปียขอลาไปก่อน พบกันในคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กดติดตามให้เปียเด้อเพื่อให้กำลังใจเปียในการเฮ็ดคลิปต่อไปทุกคนขอบใจหลายๆเด้อบ๊ายบาย